ค่ะพี่น้องก่อนเฮาสิออกล่าหาแนวกินนะคะเฮาก็มาเติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเฮาก็ออกล่าหาแนวกินค่ะ คือตอนนี้ฝนตกแฮงเลยค่ะ หิวข้าวแฮงก็เลยออกมาตามหาแนวกินค่ะ สู้ชีวิตแฮงแต่ฝนดันสู้กลับค่ะ เฮาก็ขี่รถไปนะคะอืมขับรถอย่างแบบชิลค่ะ ชิลคืออย่างไหนคือเปียกฝนหมอดหยอดค่ะ โอ้ยไปไหวนะคะ แต่ก็ต้องมานะคะ เพราะมันหิวข้าวค่ะ คือเฮาก็ขับรถแต่นั้นแต่นั้นแต่นั้นไปค่ะเฮาเห็นร้านก๋วยจั๊บแต่ว่าเฮาก็บ่อยากค่ะเฮาก็ไปหาขี่รถเลาะหาทางอื่นค่ะ ขี่ไปขี่ไปค่ะพี่น้อง ทั้งตากฝนทั้งหนาว เสื้อก็เปียกหมอดยอด จักสิเอาจั่งใดแต่ถามว่าสู้บ่สู้แฮงเพราะหิวข้าวนี่ค่ะเฮาก็หันไปงอกไปงอกมาเพื่อสิหาร้านแนวกินค่ะ ขับไปขับไปขับไป กำลังเถียงกันว่าสิเอาตำบักหุ่งบ่ก็สุดท้ายก็ได้จอดตำบักหุ่งค่ะ เฮาก็สั่งตำปูตำปูปลาร้าไปหนึ่งแม่นค่ะพี่น้องเฮาหิวข้าวแฮงเฮาได้แล้วเฮาก็จะกลับหอค่ะ ฝนก็ตกแฮงค่ะ ก็เลยต้องกางร่มคือเก่าถามว่ากางร่มมันสิได้หยังค่ะ ได้เปียกคือเก่าแต่ก็ต้องกางเพื่อความอยู่รอดค่ะ เพื่อความบ่หนาวบ่ซักค่ะเฮาก็ขับรถไปค่ะ คนขับรถนะคะ เขาก็เหยียบน้ำใส่เฮาเขาก็บ่คิดเลยว่าเฮาสิเปียกคือบ่เปียกเขาก็เหยียบใส่เขาบ่เข้าใจคนที่ขับรถมอไซค์เลยค่ะพี่น้องเปียกหมดยอดปานลูกหมาตกน้ำค่ะเฮาก็ขับไปขับไปค่ะ จนสิกว่าสิฮอดหอค่ะ กว่าสิฮอดหอแต่ก็เปียกยันฮอดกางเกงในค่ะพี่น้องสู้ชีวิตแฮงหิวข้าวคือเป็นเหตุค่ะ ขับไปขับมาค่ะพี่น้องก็ฮอดหอพอดีค่ะ เปียกหมอดยอดค่ะ กว่าจะได้กินข้าวคือต้องอาบน้ำใหม่ค่ะพี่น้อง สุดท้ายเราก็ได้กินข้าวอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะ พี่น้องทอดไก่กับตำปูปลาร้าค่ะแซ่บแฮงซิมน่ะแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง